เราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการไปตลาดสีเขียวเมื่อวานนะคะ นอกจากได้ผักที่ราคาถูกเป็นผักพื้นบ้าน ผักปลอดสาร ได้อาหารที่อร่อยถูกใจเราแล้วนะคะ เราก็ยังได้เรียนรู้ถึงการปฏิสัมพันธ์ของคนซื้อกับคนขาย ได้พูดคุยกับแม่ค้า ได้เล่าเรื่องราว ได้ถามสารทุกข์สุขดิบกันนะคะ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมไทยอันดีมากนะคะ เป็นการอุดหนุนกัน เป็นการให้กำลังใจกันนะคะ จากการพูดคุยของเรานี่แหละค่ะ แล้วเราก็ยังได้เรียนรู้การจัดช่อดอกไม้จากคุณพี่ที่มาขายดอกไม้สำหรับไหว้พระด้วยนะคะ คุณพี่จัดดอกไม้เป็นช่อด้วยความชำนิชำนาญ เนื่องจากว่าเป็นแม่ค้ามาหลายปีแล้วเนาะ แล้วคุณพี่ก็ยังร้อยมาพวงมาลัยด้วยนะคะ มาลัยกรก็มี มาลัยสำหรับเป็นห้อยรถก็มีนะคะ ยังไงก็เข้าไปอุดหนุนคุณพี่ท่านนี้ด้วยนะคะ